สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านเกมเก่าอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ห่างหายกันไปน่าจะเป็นเดือนอยู่ครับ เนาะเพราะว่าก็มีภารกิจเนาะที่ มีทำงานวนไปครับแล้วก็เลี้ยงลูกนะเนี่ยนะวันนี้ก็ปกติจะต้องให้นอนก่อนนะครับค่อยทำได้วันนี้ต้องเอามาด้วยเลยนะครับไม่งั้นวิดีโอไม่ออกนะครับโอเค ครับก็ วันนี้นะครับที่เราจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะครับก็จะเป็นทีมของ FR202 Thunder นะครับ จะเป็นเครื่อง Generation ที่ 2 ของ FR202 นะครับ ที่เป็นรุ่น Thunder เจ้าตัว Thunder นี้ก็ถือว่าเป็น รุ่นที่มีความหลากหลายมากนะครับผม คิดว่ามีความหลากหลายมากที่สุดของในตระกูล FR202 แล้วเพราะว่าทำออกมาหลายชุดมากนะครับที่เราจะมาแกะกล่องวันนี้นะครับก็ จะมีอยู่3ชุดนะครับนะที่คือที่มีเฉพาะที่มีนะครับจริงๆมันมีเยอะมากเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกือบ10ชุดนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวจะ ลงรูปไว้ให้ดูนะครับ ครับ เจ้าเครื่องชุดนี้นะครับก็ตัวนี้ผมก็ได้ทำการแกะกล่องรีวิวไปแล้วนะครับในคลิป น่าจะเป็นคลิปที่2นะครับรีวิว FR202 นะครับ ตัวเครื่อง Original นะครับแล้วก็ FR202 Thunder นะครับก็น่าจะรีวิวเปรียบเทียบกันให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นก็ นะตัวนี้ก็จะขอข้ามไปนะครับก็จะเข้าไปสู่ตัว ที่เป็นตัวเซตของเขาเลยนะครับ ครับ งานชุดตัวแรกนะครับที่จะทำการรีวิวนะครับก็จะเป็น FR202 นะครับ Thunder ที่เป็นชุดของเจ้ากุ๊กไก่นะครับชิค นะ197นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเราได้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญชมครับ ครับชุดแรกที่เราจะมาแกะกล่องกันนะครับก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ FR202 Thunder นะครับตัวนี้เป็นตัวเจ้าชิค197นะครับหรือว่าทามากอตนะชิค197กุ๊กไก่ ทามากอตจินะครับก็ถ้าเป็นสมัยช่วงก่อนปี 2000 เนี่ยนะ ช่วงก่อนปี 2000 ถือว่าเจ้าทามากอตเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ นิยมค่อนข้างนิยมมากนะครับสำหรับเด็กๆสมัยนั้นเนาะนะหมาแมวธรรมดา นะเลี้ยงมันธรรมดาไปนะเราต้องเลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์นะครับโด่งดังมากจากญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นเนาะโอเคก็ออกมาหลากหลายรุ่นนะครับตัวนี้ผมก็ไม่มีความชำนาญนะครับของเจ้าทามากอตแต่ว่ารู้สึกจะมีคนที่สะสมกันจริงจังอยู่นะครับถ้ามีข้อมูลยังไงก็ฝากลิงก์หรือว่านะข้อมูลเอา มาแชร์มาคุยกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นทีมสะสมของเก่าเหมือนกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเรามีอะไรบ้างครับชุดนี้ครับ ครับ ก่อนอื่นแล้วก็จะมาดู ภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ ว่าเจ้า FR 202 ชุดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับที่หน้าปกนะครับก็อย่างที่ ให้ดูตอนแรกนะครับ FR 202 Thunder นะครับ ตัวนี้ มีเครื่องนะจอยนะครับแล้วก็ปืนนะครับตัวนี้ครับ ของแถมไฮไลท์เนาะ กุ๊กไก่ชิก197นะครับแล้วก็มีเกม1ตลับนะครับนี่คือหน้าปกนะครับ สัญลักษณ์ Family นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่2เนาะจานดาวเทียม2ขีดนะครับ ดูด้านล่างนะครับโอเค ด้านข้าง ก็จะบอกรายละเอียดเนาะของที่แถมมานะครับ มีอะไรบ้างจอย2จอยนะครับโอ้ยังแถม RF อยู่นะครับยังไม่เป็น AV เนาะ โอเค อีกข้างหนึ่ง ดูข้างในกัน นี่ก็คือภายในของเจ้า FR 202 นะครับ Thunder นะครับ ชุดนี้ก็นะมีเครื่องเนาะ นะ ก็ ลักษณะเหมือน ปกติทุกประการ นะปืนนะครับพลัง FR ปืนยิงเป็ดของเรานะครับก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเนาะครับของรุ่นนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับตัวนี้จานดาวเทียม2ขีดนะครับ นะ9โวลต์650มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ จอย controller ครับ2จอยเหมือนเดิม ครับ ก็สีสันสดใส นะของรุ่น Thunder นี่ก็จะสีสันสดใสนะครับนะเป็น เอกลักษณ์เขาอยู่แล้ว แล้วก็ตลับที่เราได้มานะครับตัวนี้ นะ ก็จะเป็นตลับ100 in 1นะครับมีตรา Family ด้านบน โอเค ครับ นี่เรามีคู่มือนะครับ แล้วก็ ใบรับประกันมาด้วยมีศูนย์บริการนะครับเหมือนบางชุดที่ ได้รีวิวไปแล้วนะครับนะแผ่นเดียวกันเลยนะยังมีที่ไหนเปิดอยู่บ้างก็ ทักทายกันเนาะนะครับ อันนี้เป็นใบรับประกันสินค้านะครับเราลองมาดูว่าเลขเครื่องเราจะตรงกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้6466ข้างหลังเราเป็นยังไง 6466 ครับโอ้อันนี้ใบรับประกันกับเครื่องตรงกันนะครับ เพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับอันนี้ก็เป็น manual นะครับก็ manual เดียวกับเจ้า 202 Thunder จากคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ครับโอเคชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนที่หายไปก็อย่างที่บอกนะเจ้า ธรรมก๊อตนะครับไม่มีติดมาด้วยนะครับใครมีก็เสนอมาเลยนะตามหาอยู่ครับต่อไปเป็นชุดที่2ครับ FR 202 Thunder Remote 202 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปเชิญชมดูครับ ครับนี่ก็เป็นชุดที่2ของเรานะครับ เป็นตัวชุด FR 22 Thunder นะครับ Remote 202 นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกรอบๆกล่องก่อนเนาะครับ เจ้าตัวนี้ก็ FR 22 Thunder นะครับมีเครื่องจอยนะตลับ Super 66 นะครับอันนี้จะเป็นตลับปกใหม่แล้วนะครับปกอัปเดตนะจะเป็นตัวคาวบอยนะครับตัวนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมก็จะเป็นตลับเขียวๆนะครับตลับเขียวๆแล้วก็มีสีเกมเนาะข้างหน้า ครับ Super 66 แต่ว่าเกมข้างในนะครับเหมือนกันทุกประการนะครับ ตลับเหมือนกันทุกประการ โอเค ตัวนี้ครับด้านหน้าครับ นี่ก็จะเป็นรีโมทนะครับ หลายๆท่านสงสัยว่าเอาเครื่องเกมจะมาแถมรีโมททำไมนะ มันเกี่ยวอะไรกับเกมนะครับก็จะมีอีกยุคหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับอย่างถ้าชุดแรกเนี่ยเจ้าทามากอตเนี่ยก็เด็กๆก็จะฮิตเนาะทามากอตกัน ถ้าเป็นเจ้ารีโมทตัวเนี้ยเจ้ารีโมทตัวเนี้ย นะก็จะเอาไว้เอาใจผู้ใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ทีวีเวลาที่เราซื้อทีวีมาเนี่ยเขาก็จะแถมรีโมทมาด้วยแล้ว ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นเหมือนกันไหมก็คือ เขาจะชอบทำรีโมทหายครับก็คือใช้อยู่รีโมทไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ใครหยิบไปนะลูกเล็กเด็กแดงมันวิ่งมาไม่รู้ไปเอาไหนไม่มีรีโมทนะครับนะต้องเดินขึ้นไปเปลี่ยนเอาที่จอทีวีนะครับมันไม่ค่อยสะดวกนะเรามีรีโมทใช้แล้วไม่สะดวกเพราะฉะนั้นน่ะ รีโมทหายปัญหาทีนี้เวลาซื้อทีวีมาเนี่ยพอรีโมทหายปั๊บเวลาจะไปซื้อรีโมทใหม่ก็จะมีปัญหาว่าไปซื้อแล้วรุ่นที่ผลิตนะครับรีโมทมันไม่มีแล้วหรือว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับหารีโมทไม่ได้ทีนี้ก็ลำบากเลย นะครับ เขาเลยผลิตเจ้ารีโมทตัวนี้ขึ้นมานะครับนะความพิเศษของมันนะก็คือสามารถที่จะคุม หรือว่าปรับทีวีของเราได้หลายรุ่นเลยแทบทุกยี่ห้อเลยนะครับเท่าที่ผมทราบนอกจากความสามารถในการปรับทีวีแทบทุกยี่ห้อแล้วมันยังสามารถใช้ร่วมกับเครื่อง CD เครื่องอ่าน CD นะครับ VCR นะครับ ปรับเล่น LD เล่นเทปก็ได้นะครับ สามารถปรับได้หมดเลยสมัยนั้น ตอนนั้น DVD ยังไม่มานะ เท่าที่ผมพอทราบนะครับ DVD ยังไม่เข้ามานะครับ ตอนนั้นยังเป็นเต็มที่ก็เป็น CD วิดีโอ CD อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเจ้ารีโมทตัวนี้ก็คือตัวเดียวสามารถที่จะใช้งานครอบจักรวาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่ชื่นชอบมากนะครับของเหล่าพ่อบ้านเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยลงทุนซื้อเครื่องเกมเพื่อที่อยากจะได้รีโมทนะครับ จนเขาก็มีช่วงหนึ่งแหละที่เขาทำเฉพาะรีโมทออกมาขายนะครับ ไม่ได้มีตัวเกมแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแรกๆนี่ก็นะซื้อเกมเอารีโมทนะครับโอเคนะ ก็อธิบายกันไว้ประมาณคร่าวๆนะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ เล็กๆน้อยๆผิดถูกยังไงก็ นะคอมเมนต์แก้ไขกันได้นะครับเนาะโอเคอ่ะข้างหน้านะครับอย่างนี้ต่อไปก็ด้านล่างครับ ครับ ด้านข้างครับผมก็จะลงรายละเอียดนะครับ มีอะไรแถมในชุดบ้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับอันนี้ก็เป็นภายในนะครับ อธิบายกันจะยืดยาวเมื่อกี้รีโมทความพิเศษของรีโมทนะสรุปปั๊บไม่มีนะครับ หาไม่เจอไม่ได้มีมาด้วยนะครับก็หาอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครมียังไงก็เสนอมาได้คุยกันได้เอามาโชว์กันได้นะครับโอเค ก็ เป็นชุดมาตรฐานเลยครับตัวนี้เนาะเครื่อง FR202 Thunder นะครับอันนี้ก็จะเป็นตลับ Super 66 นะครับอันนี้จะเป็น ปกใหม่แล้วนะก็ตรงรุ่นเนาะ นะครับไส้ก็คนละไส้นะตัวนี้ นะปืน ยิงเป็ดของเรา ดูเครื่องกันดีกว่า ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ FR202 Thunder ครับเครื่องปกติเลยตัวนี้ แมนนวลเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบรับประกันเช่นเดียวกันครับ ลองมาดู อันนี้ ลองมาดูว่าเครื่องเราจะเป็นเครื่องยังไงเนาะได้ตรงรุ่นหรือเปล่า6086นะครับตัวนี้ ข้างหลัง โอเค6086ครับ นะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับใบรับประกันแล้วก็เลขเครื่องตรงกัน โอเคแล้วที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ เป็น นามบัตรนะครับ กรุณาติดบัตรรับประกันมาด้วยทุกครั้งเป็นบัตรนามบัตรบัตรรับประกันนะครับตัวนี้นะถ้าใครมีตัวนี้ก็ นะ เป็น Family นะครับยุคที่2นะครับจานดาวเทียม2ขีดตัวนี้นะครับบัตรรับประกันเนาะ โอเค ครับก็ชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ผ่านไปแล้ว2ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดที่3ชุดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะแกะกล่องกันวันนี้ก็คือเจ้า FR202 Thunder นะครับ Talking Clock นาฬิกาพูดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดที่3นี้เราจะได้อะไรครบหรือเปล่า จะขาดจะแหว่งเหมือน2ชุดที่แล้วไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับ ครับเชิญชมครับ ครับ แล้วก็ มาถึงแกะ กล่องรีวิวนะครับ เจ้า FR202 Thunder ชุดที่3นะครับ ชุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็น FR202 Thunder Talking Clock นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาพูดได้นะครับ ตัวนี้ หลายคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วนาฬิกาดูเฉยๆไม่ได้เหรอทำไมเขาต้องทำให้มันพูดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จากประสบการณ์ผมเองนะครับ ก็คืออย่างกลางคืนเนี่ย หรือเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ย คือเราไม่ได้เปิดไฟเนี่ยมันก็ไม่รู้เวลาใช่ไหมกี่โมงกี่ยามจะตื่นไปทำนั่นทำนี่นะ เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เราก็กดหัวมันก็จะบอกได้ว่าเวลาเท่าไหร่อ๋อโอเค จะได้เวลาออกไปทำงานหรือยังกินข้าวหรือยังตื่นมาเห็นมืดๆนอนต่อดีกว่า ตื่นมาอีกที 8:30 แล้วเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ นะบางทีจริงๆมัน6 โมงแล้วนะครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเฉยๆเจ้านาฬิกาตัวเนี้ยก็จะมาช่วยเราในเรื่องนี้แหละครับนะ เครื่องจอยปืนนะครับ ดูด้านล่างครับ แล้วก็ด้านข้างครับ ก็จะมีรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับ รายละเอียดก็จะเหมือนกันครับ ตัวนี้ เราไปดู ข้างในกันครับว่า ของเราจะแหว่งอีกหรือเปล่าและได้ครบหรือเปล่านะครับ ชุดนี้ครับ ครับนี่ก็จะเป็นภายในของเจ้า FR202 Thunder นะครับ ตัว Talking Clock ตัวนี้ ก็ ถือว่าโชคดีมากนะครับ ชุดนี้เรามีนาฬิกาติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวคงจะได้ทดสอบดูว่านาฬิกาเขาพูดได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องก่อนเนาะก็เหมือนเดิมครับตัวเครื่อง นี้ เหมือนเดิมครับ FR202 Thunder ไม่มีอะไรพิสดารนะครับตัวนี้ คู่มือนะครับเหมือนเดิม ครับศูนย์บริการโอ้ตัวนี้ น่าจะเป็น แม่น่าจะเป็น ศูนย์บริการรุ่นเก่าๆเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามีแผนที่ให้ด้วยนะครับตัวนี้ปกติมีครึ่งใบไงนะเหมือนเมื่อกี้โชว์ให้ดูอันนี้มีเต็มใบเลย A4 นะครับ หลังไม่มีอะไรเนาะ โอเคครับใบรับประกันครับผม ตัวนี้ครับเลขเรา0380นะครับนะจริงๆเขียนเยอะกว่านั้นแต่ว่า นะไม่ได้ใบหวยนะเอาหลักๆ4ตัวหลังเหมือนกันก็โอเคแล้ว ทีมได้ 30380 ครับโอเคโอ้ตรงรุ่นครับเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะ โอ้และที่สำคัญครับผม คู่มือนาฬิกา นาฬิกาปลุกพูดได้ภาษาไทยครับ ปุ่มตั้งเวลาปรับความดัง ตั้งเวลาปลุกเลือกเสียงปลุกมีอะไรบ้างมีไก่ขันปี๊บปี๊บเสียงนก ข้างหลังไม่มีอะไร ครับตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูครับเจ้านาฬิกาตัวนี้ นะ โอเคครับ นี่คือหน้าตาของ อันนี้ด้านหลังนะครับ TMM TMT MMT โอ้โหดูในกล้องแล้วมันกลับหัว CLK 901 ด้านหน้านะครับ มีตรา Family นะชัดเจนนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยว ข้างหลัง ใช้ถ่าน2ก้อนนะครับ รางถ่านก็ โอ้ย เน่าตามสภาพ 2ก้อน
ขณะนี้เวลา 0 นาฬิกา
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ปิดก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย โอ้แต่ตัวหนังสือ โอ้ริบหรี่เหลือเกินรู้สึกว่าจอจะไม่ครบนะครับนะจอไม่ครบไม่รู้เดาได้หรือเปล่า อันนี้ alarm time set นะครับโอเค โอเค
2:15 น.
โอเคครับสมมุติว่าเป็น 2:15 นะครับเราตื่นขึ้นมางัวเงียตื่นขึ้นมาปวดฉี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยนะครับนะ 2:15 นะครับ นะก็ เลขหายไปหมดแล้วนะครับไม่เห็นละ ตื่นขึ้นมาปวดฉี่โอ้กี่โมงแล้วเราลองกดดู
2:15 น.
เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะครับสำหรับ30 ปีที่แล้วครับโอเคครับโอ้ถือว่าโชคดีที่ยังพูดกับเราได้นะครับนาฬิกาตัวนี้ครับ โอเคส่วนตลับก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตลับ ไฮไลท์นะครับ กี่เกมวะนั่น1 2 3 4 5 6 7มี8เกมครับ เดี๋ยว ไปลองดูครับว่า สนุกไหมตลับนี้ ครับตลับที่เราจะมาลองกันวันนี้นะครับก็เป็นตลับฮอตฮิตไฮไลท์นะครับ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี้อันนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วเนาะมี8เกมนะครับ Joe and Max นะครับ Jungle Book นะครับ Indiana Jones Mickey Mouse Contra Force เต่านินจา นะ Fighter นะครับแบบต่อสู้เนาะ Winning Goal 5นะครับ นะ ฟุตบอลแน่นอนนะแล้วก็สุดท้ายครับ Felix the Cat นะครับ นะ ปกติ Joe and Max นี่ผมเห็นมันเป็นของเครื่องซูเปอร์นะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาคงมาทำใหม่นะครับเดี๋ยวลองดู ไปเร็วๆกันเลยดีกว่า อารมณ์เหมือนเครื่องซุปเปอร์มันนะเนี่ย ใช้ได้ครับใช้ได้สนุก เอาโหมีไดโนเสาร์ด้วย โอ้มาแล้ว ถึงบอสเร็วดีนะครับตาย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  เรียบร้อย ครับโจแอนแม็กครับ ใช้ได้เลยครับเนี่ยอารมณ์เหมือนเครื่องซูเปอร์เลยครับ เดี๋ยวเกมต่อไป Jungle Book นะครับเมาคลีเมาคลีรู้จักกันในนามเมาคลีนะครับ Jungle Book นี่ จริงๆ Jungle Book ก็อารมณ์ก็จะ ประมาณเหมือนเครื่องซูเปอร์เหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลิงดื้อลิงดื้อ อ๋อเหยียบได้ เหยียบได้ปล่อยกล้วยได้ อ๋อมีกลไกนะครับ มีกลไกเก็บเพชร เรียบร้อยครับ เมาคลีเราตกเขียวตายไปแล้วเดี๋ยวลองไปดูเกมต่อไปครับอินเดียนาโจน1993มันจะเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรสักอย่าง แม็กซิโก โอ้ นี่มันคัสเซเวเนียเลยเนี่ย แต่คัสเซเวเนียคานไม่ได้นะครับอันนี้คานได้ เข้าไปใน dungeon ก็ได้นะครับ คานได้คานได้แหม มีใส่แส้ใส่หมวก ไม่ได้ เอาเข้าไม่ถูก มีดาบ อ๋อเปลี่ยนจากแส้เป็นดาบ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหคิดได้ไงเนี่ยก้อนหิน แล้วมันจะไปสู้ใครได้ไหมเนี่ยก้อนหินเนี่ย อ้าวเอ้ยโหอย่างนี้ไม่อย่างนี้ใช้ได้ โอ้เอาไปเอามาก้อนหิน work สุดเอา เมื่อกี้คืออะไร โอ้โหเมื่อกี้เราโดนทรายดูดตายนะครับเกียร์อินเดียนาโจนครับเล่นเพลินเล่นเพลิน มิกกี้เมาส์1992เอา normal ก็พอ คืออะไรเนาะ เสียงตลก เอา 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 อ๋อเก็บตัวหนังสือ อ๋อ สมกับเป็นเกมเด็กนะครับเพราะว่าไม่มีการทำร้ายใครนะครับมีแต่เก็บตัวอักษรเนาะ ล็อกขอนไม้ใช่ไหม ตัวนี้ LOG เนาะ โอ้อันนี้ได้ นะ สร้างสรรค์ครับสร้างสรรค์นะ โอเคครับ Contra Force ครับตัวนี้ ฟังเสียงก็ดูเดือดแล้ว เอานี่แหละคนแรกนี่แหละ อ้าวโอ้โหตายเลย อารมณ์เพลงก็คอนท่าจริงๆครับตัวนี้ โอ้ย frame rate ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ frame rate เรือน เกินโอ้โห เกมสนุกดีครับแต่ frame rate นี่ไม่รู้จะโทษเครื่องหรือโทษเกม ไปลุกไปโอ้โหกว่าจะไปได้แต่ละก้าว สนุกนะครับ รวมๆแต่ frame rate นี่ไม่ไหวจริงๆเรือนมาก Turtle Fighter เต่านินจาต่อสู้เป็นยังไง เอาดอนนาเทโลดีกว่ากระบองยาวได้เปรียบ เอาสู้กับราฟาเอลนะ อุ้ย ไม่รู้แล้วเอามวยวัดแล้วกัน ทุ่มเบสิก เฮ้ยอะไรอะ โอ้เรียบร้อย ไม่มีพรสวรรค์เลยครับเกม fighting เนี่ย Winning ฟุตบอล แม่ทำดูดีมาก ครับ อ๋อเป็นของญี่ปุ่นนะเมื่อกี้เลือกไปแล้วน่าจะกัมบะหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋ออากัมบะนี่อันนี้ อะไรคาชิมะแอตเลอร์อ๋อเราเลือกคาชิมะแอตเลอร์นะครับ เป็นบอลเจเล็กโอ้ใหม่รู้ละเอาแล้วไปเตะออกทำไม พูดตามตรงเล่นยังไม่เป็น อ๋อโยนตัวบีโยน เอาละครับเลี้ยงเดียวเข้าไปแล้ว ยิงโอ้ย เอาเริ่มมันละเริ่มไซส์ เริ่มไซส์แล้วครับเริ่มไซส์แล้ว เอามาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห จะยิงหลุดกรอบให้ตายเถอะ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ ไซจัดเริ่มมันเริ่มมันแล้ว เกมสุดท้ายครับ Felix the Cat โอเคก็ ถือว่าเป็น เกมที่ค่อนข้างแตกต่างนะครับปกติเราเปิดตลับรวมมาก็จะวนเวียนอยู่แต่มาริโอเนาะคอนทรา1อย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตลับที่แตกต่างนะครับตลับนี้มีอะไรใหม่ๆเนาะ เฟลิกนะครับเกมสุดท้าย ก็ โอ้โห ประเดิมใช้ได้ดีมากนะก็ถือว่าเป็นเกมที่เกมน้ำดีนะครับ เอ้าห้ามโดนเลยอ่ะ อ๋อห้ามโดนครับอ๋อเรามีอุปกรณ์ ไม่ได้เหยียบหัวมันมาริโอนะ กินนมกินนม เอาบอกแล้วว่าอย่าเหยียบปะโถ สงสัยจะไม่รุ่งครับ game over ซะแล้วนะครับก็ จะเป็นทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับโอเคช้าหน่อยอะไรหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับนะติชมได้ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ